ลูกแรกของปีนะครับ
สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านคะวันนี้จะพามาเก็บสตอกับพรานตีค่ะ นู่นค่ะต้นสตอ เป็นสตอป่านะคะ ไปค่ะ ไปดูกัน เข้ามาถึงแล้วนะคะ นี่ในป่า นู่นค่ะพรานอยู่นู่น กำลังจะเตรียมปีนละ เนี่ยต้นสตอต้นใหญ่นี่แหละค่ะ
เหนื่อย สุดยอดเลย โอ้ ซูมหน่อยป่ะ
<laughs> ยังครึ่งทางเอง โอเคแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะโรยไม้ขึ้นไปให้เขา แป๊บนึงไม้ขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วค่ะ
อุปกรณ์หลัก อุปกรณ์สำคัญ
<laughs> นู่นค่ะ สูงมาก อันนี้แค่ครึ่งทางนะคะ นู่นค่ะที่เห็นใบเขียวๆสูงๆนู่นนะ
ถึงแล้ว โอ้ ยอด
นี่เก็บเสร็จแล้วนะคะ
เหนื่อยครับเหนื่อยมาก
นะคะ
เอาไปเก็บจากพี่น้อง อันนี้ผมไม่ได้เก็บขายนะครับถ้าใครดูแล้วก็ไม่ต้องสนใจ
นั่นค่ะช่อลงมาแล้วค่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอรับก่อนนะคะ ถึงพื้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ไม่เคยขึ้นต้นไม้สัก ตั้งนาน ดูครับ ใช้ได้ ต้นแรกของปีนะครับของฤดูกาล
นี่ค่ะสตอมาถึงพื้นแล้วนะคะ เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลย นี่คนเหนื่อยอยู่นี่ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดเลยครับ โอ้โห โอเค สุดยอดเลย ไม่เคยขึ้นต้นไม้ตั้งนานสงสัยจะแก่ โอ้ สตอเม็ดใหญ่ๆดีครับ
ดูเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสตอเขานะคะ
ใช่สตอเขาอันนี้
นี่แล้วเม็ดเขาก็จะ นี่ ใหญ่ๆ เม็ดใหญ่แล้วนะคะเนี่ยเม็ดแก่
ชุดนี้เราไม่ได้เอาไปขายเนาะเราเอาไปกินแล้วก็ไปแจกคนข้างบ้าน
ใช่ค่ะ แจก ใช่ แจกญาติ
ก็ถ้าใครอยากซื้อก็ไม่มีนะครับ ผมก็จะแจกแค่ญาติพี่น้องแค่ 4-5 บ้านไกลๆแล้วก็แค่พอกินครับเพราะว่าปีนี้สตอรู้สึกว่าค่อนข้างจะหายาก มีอยู่แค่นี้ อาจจะเป็นทั้งปีที่ได้กินแบบนี้นะครับ
<laughs> ปีละครั้ง แต่ก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยติดค่ะ พอเจอฝนหนักดอกก็จะโรย
ร่วง
จะร่วงโรย โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนาๆชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมียพรานบ้านนอก แล้วมาตามดูกันว่าจะพาไปเที่ยวหรือพาไปทำอะไรต่อนั้น ไปชมกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เยี่ยมควรขึ้นสุดยอดความสูง <laughs>